อึบอ่ะสามสองหนึ่งเริ่ม
กีฬา
จปร
กีฬาจปรเป้าหมายเดียวกันคือแชมป์
จปรไม่พูดเยอะแล้วมาเจอกันที่เส้นชัย
ก็รู้อยู่แล้วผมเป็นไง แล้วเจอกัน
ต่อให้คุณตั้งด่านก็จับผมไม่ทันหรอก
ทีมไม่สามารถขับเคลื่อนด้วยพละกำลังของคนคนเดียว แต่ทีมต้องขับเคลื่อนไปด้วยพละกำลังของคนทุกคน เพราะเราคือกรีฑาแชมป์แชมป์แชมป์
มีอะไรจะบอกเราอื่นไหมครับ
ก็ดูที่ผลงานครับ ดูที่สนามไม่ต้องพูดเยอะ
I'm coming, baby. I'm coming for you. Yeah. Locked, loaded, shoot my shot tonight. I'm coming, baby. I'm coming for you. Pull my trigger, let me blow your mind.